เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิตที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆต่างๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆก่อนนอน หรือใครอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่นก็ยินดีนะครับ ในตอนนี้ผมขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า แผนการจากเบื้องบน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นจอมขี้เกียจ เพราะเขานั้นไม่ได้ทำการทำงานเอาแต่รอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่น และด้วยความขี้เกียจของเขานั้น บางครั้งเขาจะพยายามขโมยอาหารของคนอื่น โดยที่ไม่มีใครรู้ เพียงเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงชีพ และในเช้าวันหนึ่ง เขาย่องไปที่ระเบียงบ้านของชาวนาคนหนึ่ง เขาตัดสินใจย่องเข้าไปเพื่อขโมยอาหารของชาวนาคนนั้น ที่ได้เตรียมไว้สำหรับมื้อเช้า ขณะที่เขากำลังจะขโมยอาหาร ชาวนาก็ออกมาจากบ้านและได้เห็นว่าชายจอมขี้เกียจกำลังจะขโมยอาหารของตน ชาวนาจึงตะโกนลั่นเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยไล่จับ ชายจอมขี้เกียจตกใจกลัวจึงวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว วิ่งหนีเข้าไปในป่า ขณะที่มีชาวนาวิ่งไล่ตามเขาอยู่ด้านหลัง ขณะที่เขาหาที่หลบในป่า เขาก็เหลือบไปเห็นหมาป่าแก่ๆตัวหนึ่ง ซึ่งมีเพียงขาหน้าเพียงแค่สองข้างเท่านั้น เขาเกิดความสงสัยว่าทำไมหมาป่าแก่ๆตัวนี้จึงอยู่รอดมาได้ ทั้งๆที่มันมีแค่สองขาเท่านั้น หมาป่าตัวนี้ไม่สามารถวิ่งหรือหาอาหารเองได้ อย่าว่าแต่เอาตัวรอดจากสัตว์ดุร้ายอื่นๆ แต่ทำไมมันถึงยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ เขามองดูหมาป่าตัวนั้นอยู่สักพัก และไม่กี่นาทีต่อจากนั้น เขาก็เห็นเสือตัวหนึ่งกำลังย่องเข้ามาที่หมาป่าแก่ตัวนั้น ชายจอมขี้เกียจตกใจกลัวเสือตัวนั้น เขาจึงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อหนีเสือ แต่หมาป่าแก่ตัวนั้นยังอยู่ที่เดิม และมันไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวแต่อย่างใด ชายจอมขี้เกียจมองลงมาจากต้นไม้และเห็นว่าเสือตัวนั้นไม่ได้เข้ามาทำร้ายหมาป่าแก่ แต่มันได้นำชิ้นเนื้อมาให้ เมื่อได้เห็นภาพนี้ ชายจอมขี้เกียจก็ยิ้ม และรู้สึกยินดีที่ได้เห็นว่า พระเจ้าของเขานั้นมีแผนที่จะเลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตของพระองค์ และเขาก็เชื่อว่าการที่เขาได้เห็นเหตุการณ์นี้ พระเจ้าของเขาคงจะมีแผนการอะไรบางอย่างเพื่อตัวของเขาเอง เหมือนหมาป่าแก่ตัวนั้น เขาคงจะได้พบเจอคนใจดีแบบเสือตัวนี้สักวันหนึ่ง พอพลบค่ำเขาจึงกลับไปที่พักแรมและนั่งรอ นอนรอความช่วยเหลือของคนอื่นๆ ที่จะมาเลี้ยงดูเขาบ้าง เขาเฝ้ารอ เฝ้ารอ และเฝ้ารอ จนผ่านไปสองวันก็ยังไม่มีใครเอาอาหารมาให้เขา ในที่สุดเขาก็ทนความหิวโหยไม่ได้อีกต่อไป เขาจึงตัดสินใจไปหาอาหารของคนอื่นเหมือนเช่นที่เคยทำ ระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่นั้น เขาก็เห็นบาทหลวงชราคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาเดินเข้าไปหาบาทหลวงแล้วเล่าถึงหมาป่าแก่กับเสือที่เขาได้เจอในป่าเมื่อสองวันก่อน และตามด้วยคำถามที่ถามว่า พ่อเอ๋ย ทำไมพระเจ้าถึงแสดงแผนการแห่งความเมตตาต่อหมาป่าแก่ตัวนั้น แต่ทำไมพระองค์จึงไม่สนใจใยดีที่จะให้ข้าได้รับการเลี้ยงดูบ้างเลย บาทหลวงตอบกลับไปว่า มันเป็นเรื่องจริง ที่พระเจ้าทรงมีแผนการแก่ลูกๆของพระองค์ทุกคน เห็นได้ชัดเลยว่า พระองค์ทรงแสดงแผนการแก่เจ้าแล้วเหมือนกัน แต่ลูกเอ๋ย เจ้าดันมองแผนการนี้ผิดไป พระองค์ไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็นเหมือนหมาป่าแก่ตัวนั้น แต่พระองค์ต้องการให้ลูกเป็นอย่างเสือที่มีจิตใจงดงามตัวนั้นต่างหาก บางครั้งเราอาจจะมองแผนการแห่งชีวิตของเราผิดไป เราจึงกล่าวโทษตัวเอง โทษโชคชะตา โทษชีวิตของเรา ทุกปัญหาที่เราพบ ทุกอุปสรรคที่เราเจอ ย่อมแฝงด้วยบทเรียนดีๆ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ ถึงแม้ว่าเราอาจจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของเราไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสร้างคุณค่าและส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นไม่ได้ อย่าให้คำว่าโชคชะตา สถานะ และอดีตมากำหนดตัวตนของเรา เราสามารถเลือกเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้เสมอ เราคือคนที่ออกแบบเรื่องราวชีวิตของเราเอง ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะพัฒนาให้ตัวเราเองเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ